มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใบเตยร้องไห้ พูดแล้วค่ะ หลังผู้กำกับโจ้ โดนจับ กลายเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืนนะคะสำหรับพิธีกรสาว ใบเตยพรพจี แฟนสาวของผู้กำกับโจ้ ที่ถูกจับตามองจากสังคมนะคะ ล่าสุดค่ะพิธีกรผู้สื่อข่าวรุ่นใหญ่อย่าง บอย ทิติพร หรือว่าบอยวันบันเทิง ในฐานะหัวหน้างานเผยเรื่องนี้นะคะว่า ตัวใบเตยเคยมาปรึกษาตอนที่ผู้กำกับโจ้มาจีบ ซึ่งในตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่เห็นด้วย แต่ฝ่ายชายก็เข้าไปหาพ่อแม่ไปกราบเท้า ขอคบกับน้อง ตอนนั้นน้องก็โสด เพิ่งจะอกหักมาใหม่ๆ เขาเข้ามาดูแลอย่างดีค่ะ ตอนนี้น้องเองร้องไห้เสียใจ เพราะมองว่าทำให้คุณพ่อเสียชื่อเสียง เพราะน้องถูกเตือนจากผู้ใหญ่แล้ว และขอยืนยันว่าน้องไม่ได้ลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการวันบันเทิง เพราะตัวน้องไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ ที่ผ่านมาน้องก็อยู่ที่กรุงเทพ ฝ่ายชายอยู่นครสวรรค์ แต่สภาพจิตใจในตอนนี้อาจจะต้องพักงานไปก่อนเท่านั้นเอง ส่วนภาพที่น้องใส่ชุดไทยถ่ายคู่กับผู้กำกับโจ้ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นงานแต่งงานไปแล้ว ไปรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช จริงๆแล้วภาพนั้นเป็นภาพที่น้องไปงานแต่งงานของคนอื่น เป็นภาพในเพจของร้านพี่ปลาฟินาเล่ ตอนนี้คืออยากจะให้ทุกคนแยกแยะ ไม่อยากให้ไปด่าน้อง เพราะว่าตัวน้องเองไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ